ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงสี่ราศีเศรษฐีพุ่งขีดสุด สวรรค์ประทานเงินล้าน เงินไหลมาเทมา จะเป็นท่านโชคดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ราศีเมถุน ปี 2567 เป็นปีของชาวราศีเมถุน ดวงดาวที่เข้ามาในปีนี้ เป็นดวงดาวที่เรียกได้ว่า 12 ปีมีครั้ง ซึ่งส่งผลดีให้กับการทำงานเป็นอย่างมาก ปีนี้มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีหลายอย่าง แถมจังหวะดวงดาวของการเงินเฮงตั้งแต่ต้นปี ยิ่งช่วง 3 เดือนแรกของปี การเงินยิ่งมีพลังโดดเด่นเป็นพิเศษ และมีโชคลาภลอยเข้ามากลางเดือนนี้มีโอกาสที่จะติดท็อปฟอร์มของราศีที่มีโชคลาภเข้ามามากที่สุด อีกทั้งภาระหนี้สินต่างๆ จะคลี่คลายเบาบางลง และสามารถบริหารจัดการภาระต่างๆได้ดีตลอดทั้งปี เงินทองจะไหลมาเทมา 2. ชาวราศีกรกฎ ปี 2567 เป็นปีแห่งทางรอดของชาวราศีกรกฎ หลายปัญหาที่สะสมมาตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา หลังจากนี้จะพบกับทางออกที่ดี แถมปีนี้มีดวงเฮง มีโอกาสจะได้จับเงินก้อนใหญ่ มีช่องทางสร้างรายได้ใหม่ๆ มีเงินใช้จ่ายมากยิ่งขึ้น และยังสามารถจัดการภาระหนี้สินต่างๆได้ทันกำหนดเวลา รายจ่ายก็จะเริ่มลดน้อยลงแล้ว รายได้โดดเด่นขึ้น ดวงชะตามีโอกาสได้หยิบจับเงินเป็นว่าเล่น โอกาสมั่งคั่งร่ำรวยเป็นของคุณแล้ว เงินทองจะไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าอย่างแน่นอน 3. ชาวราศีตุล จังหวะดวงชะตาของคุณในปีนี้มีข่าวดีหลายอย่างรออยู่ อันดับแรกคือจะเป็นที่รักใคร่และที่เอ็นดูของเจ้านายมากขึ้น หรือใครทำมาค้าขายทำธุรกิจก็จะเป็นที่รักใคร่ของลูกค้า มียอดขายเทน้ำเทท่าและมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ตั้งใจไว้ในปีนี้จะสำเร็จและเป็นรูปเป็นร่าง ส่วนดวงการเงินยกให้เป็นราศีที่โดดเด่นที่สุดของปีเลยก็ว่าได้ จะมีเงินทองมากองอยู่ตรงหน้า หยิบจับสิ่งใด มีแต่จะนำพาเงินทองรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีโอกาสจับเงินก้อนใหญ่ อีกทั้งปัญหาหนี้สินจะเบาบางลง เผลอๆอาจจะปลดหนี้ปลดสินได้เลยภายในปีนี้ จะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้มากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้ ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในปี 2567 หน้าที่การงานจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆเข้ามา โดยเฉพาะงานขาย งานที่ต้องเจรจาต่อรอง การเป็นนายหน้าตัวแทน เป็นอาชีพที่จะเกิดความสำเร็จ และเกิดความก้าวหน้าเป็นพิเศษ แถมมีดวงโชคลาภโดดเด่น ปีนี้มีโอกาสได้รับโชคลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน บวกกับรายได้ปีนี้ จะมีรายได้พิเศษเข้ามาจากหลากหลายทาง ดวงการเงินจะมีโคจรเข้ามาอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้มีเงินทองปุบปับกระทันหัน บริหารจัดการเงินที่ดี เชื่อว่าจะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้เป็นกอบเป็นกำไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ